พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่ 22 เมื่อโยสิยาห์ขึ้นเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงมีพระชนมายุ8 พรรษา ทรงครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม31 ปี ราชมารดาคือ เยดีดาธิดาของอาดายาจากโบสคาร์ด โยสิยาห์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้อง ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า และทรงดำเนินตามแบบอย่างของดาวิดผู้เป็นบรรพบุรุษทุกประการ โดยไม่ได้หันเหไปทางขวาหรือทางซ้าย ในปีที่18แห่งรัชกาลกษัตริย์โยสิยาห์ พระองค์ทรงใช้ราชเลขาชาฟานบุตรอาซาลิยา หลานเมชุลามไปยังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า โยสิยาห์ตรัสสั่งว่า จงขึ้นไปพบมหาปุโรหิตฮิลคียา บอกให้เขารวบรวมเงินที่ปุโรหิตซึ่งเฝ้าประตูพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าเก็บจากประชาชนที่มานมัสการ และนำไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้ง ให้บังคับบัญชางานพระวิหาร เพื่อจ่ายให้แก่คนงานที่มาซ่อมแซมพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือช่างไม้ ช่างก่อสร้างและช่างก่อ และเพื่อซื้อไม้และหินสกัดที่ใช้ในการซ่อมแซมพระวิหาร พวกเขาไม่ต้องทำรายงานการเงินซึ่งพวกเขาได้รับมา เพราะพวกเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มหาปุโรหิตฮิลคียาแจ้งราชเลขาชาฟานว่า ข้าพเจ้าได้พบหนังสือพระบัญญัติในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเขามอบให้ชาฟานอ่าน ราชเลขาชาฟานจึงไปทูลรายงานกษัตริย์ว่า ข้าราชสำนักได้จ่ายเงินที่มีอยู่ในพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ให้คนงานและผู้ควบคุมการซ่อมแซมพระวิหาร แล้วราชเลขาชาฟานทูลกษัตริย์ว่า ปุโรหิตฮิลคียาได้มอบหนังสือนี้แก่ข้าพระบาท ชาฟาน จึงอ่านหนังสือนั้นต่อหน้ากษัตริย์ เมื่อกษัตริย์ได้ทรงฟังเนื้อความในหนังสือบทบัญญัตินั้น ก็ทรงฉีกฉลองพระองค์ และทรงบัญชาปุโรหิตฮิลคียา อาฮิคัมบุตรชาฟาน อักโบบุตรมีคายา ราชเลขาชาฟาน และมหาดเล็กอาสายาว่า จงไปทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราและเหล่าประชากรทั่วทั้งยูดาห์ เกี่ยวกับสิ่งที่บันทึกไว้ในหนังสือที่ได้พบนี้ พระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เผาผลาญเรานั้นร้ายแรงนัก เพราะบรรพบุรุษของเราไม่ได้ปฏิบัติตามถ้อยคำในหนังสือนี้เลย ซึ่งมีบันทึกเกี่ยวโยงมาถึงเราทั้งหลาย ปุโรหิตฮิลคียาอาฮิคัมบุตรชาฟาน อักโบบุตรมีคายา ราชเลขาชาฟาน และมหาดเล็กอาสายา จึงไปพบผู้เผยพระวจนะหญิงฮูดา ซึ่งอาศัยอยู่ที่เยรูซาเล็มแขวงสอง นางเป็นภรรยาของชัลลูมบุตรทิกวา ผู้เป็นบุตรของฮาราฮัสผู้ดูแลเครื่องทรง นางกล่าวกับพวกเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า จงแจ้งผู้ที่ใช้เจ้ามาหาเราว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ว่า เราจะนำหายนะทุกอย่าง มายังที่แห่งนี้ และมายังประชากร ตามที่เขียนไว้ในหนังสือซึ่งกษัตริย์แห่งยูดาห์ได้อ่านนั้น เพราะพวกเขาได้ทอดทิ้งเราไปเผาเครื่องหอมถวายเทพเจ้าอื่นๆ แต่ยั่วโทสะของเราด้วยรูปเคารพทั้งปวงที่มือของพวกเขาได้ทำขึ้น ความโกรธของเราจะเผาผลาญที่แห่งนี้และจะระงับไม่ได้ จงบอกกษัตริย์ยูดาห์ซึ่งใช้พวกเจ้ามาทูลถามองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสเกี่ยวกับข้อความที่เจ้าได้ยินดังนี้ว่า เนื่องจากจิตใจของเจ้าน้อมรับ และเจ้าได้ถ่อมตัวลงต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อได้ยินสิ่งที่เรากล่าวไว้เกี่ยวกับสถานที่นี้ และประชากรที่ว่า จะถูกสาปแช่ง และจะต้องเริดร้าง และเนื่องจากเจ้าได้ฉีกเสื้อผ้าและร่ำไห้ต่อหน้าเรา เราได้ยินแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนี้ ฉะนั้น เราจะรวบรวมเจ้าไปอยู่กับบรรพบุรุษ และเจ้าจะถูกฝังอย่างสงบสุข ไม่ต้องเห็นหายนะทั้งปวงซึ่งเราจะนำมายังสถานที่นี้ พวกเขา จึงนำคำตอบของนางกลับไปทูลกษัตริย์โยสิยาห์